สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการกล้วยหอมกับกูรูค่ะ กับกูรูอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ต้นทานคอร์ปอเรชั่นเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันค่ะ อนุภาสิริดวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ค่ะ เราก็พบกันในวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็เกือบปลายสัปดาห์แล้วนะคะ ส่วนภาพรวมตลาดหุ้นไทยนะคะ ในวันนี้ค่ะ ก็ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ค่อนข้างจะแกว่งตัวภายในกรอบแคบๆนะคะ หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาขานรับข่าวในเรื่องของสภาสหรัฐค่ะ ได้มีมติผ่านร่างกฎหมายกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ รวมถึงได้ตอบรับข่าวดีในเรื่องข่าวในเรื่องของการฉีดวัคซีนในประเทศไทยค่ะ รวมถึงการพิจารณาลดจำนวนวันกักตัวลงไปบ้างแล้วนะคะ ก็รับข่าวในเรื่องของมาตรการต่างๆที่ภาครัฐมีออกมากระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ ก็ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็แกว่งตัวภายในกรอบแคบๆภายในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปภาพรวมนะคะ ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ ได้รับทราบสักเล็กน้อยนะคะ วันนี้ค่ะดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็ปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสาม จุดค่ะ ก็เพิ่มขึ้นนะคะ สองจุดศูนย์แปด จุดนะคะ หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขายนะคะ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ ก็ทะลุแสนล้านอีกเช่นเคยนะคะ โดยห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มูลค่าซื้อขายสูงสุดประจำวันนี้นะคะ อันดับแรกค่ะคุณผู้ชมคะก็คือหุ้น ซี พี เอฟ ค่ะ วันนี้นะคะก็ปิด สามสิบจุดเจ็ดห้า บาทนะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองห้า บาท หรือว่าคิดเป็น สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยมีมูลค่าการซื้อขาย ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทค่ะ ตามมาด้วยหุ้น ไอ บี แอล นะคะ วันนี้ปิดที่ สี่สิบเจ็ด บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองห้า บาท หรือ สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขาย สี่พันยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ อันดับสามนะคะ หุ้น เอ โอ ที นะคะ ก็วันนี้ปิดที่ หกสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาทนะคะ หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขาย สามพันสองร้อย กว่าล้านบาทค่ะ แล้วก็อันดับที่สี่นะคะ หุ้น ซี พี โอ ค่ะ วันนี้ปิดไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ปิดอยู่ที่ หกสิบเก้า หกสิบแปด บาทค่ะ โดยมี วอลลุ่มเทรดนะคะ สามพัน กว่าล้านบาทเช่นกันนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยอันดับที่ห้านะคะ หุ้นแบมค่ะ วันนี้ปิด ยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์นะคะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บาท หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มี วอลลุ่มเทรดนะคะ ประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์กันนะคะ ว่าอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ตลาดช่วงท้ายสัปดาห์ที่ เหมือนกับจะไม่ได้บวกแรงมากไม่ได้ลงแรงมากแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆแบบนี้นะคะมีกลยุทธ์การลงทุนมาแนะนำให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอย่างไรค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมรอสักครู่นะคะ สักครู่ค่ะ
ดีครับท่านบกประสิทธิ์เคารพ
ค่ะอาอาจารย์อาจารย์ไม่ได้อยู่กับพี่ประสิทธิ์นะคะอยู่กับอีฟค่ะวันนี้นะคะกับอีฟแทนนะคะ
อ้าว อ้ออ่าน้องอีฟนะอ่าอ่าเชิญเป็นยังไงบ้างสถานการณ์วันนี้น้องอีฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ตลาดก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะอาจารย์ไม่ได้แบบว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่ารับข่าวไปเยอะแล้วหรือเปล่าคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ เอ่อวันนี้ในระหว่างวันก็บวกไปช่วงเช้าเนี่ยพอสมควรเป็นจุด
ค่ะ
ไปแถวพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดก็ถือว่าเป็นการทำสถิตินิวไฮในรอบนี้นะ
ค่ะ สัปดาห์ค่ะ
แต่ว่ามาทำการบวกไปเหลือนิดหน่อย
ค่ะ
สองจุด พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
แต่ว่าราคาหุ้นก็ขึ้นมาเนี่ยพอสมควร
ค่ะ
ก็เลยมี แรงขายทำกำไรระหว่างวันตลาดนะครับ
อืมค่ะ
รุ่มเทรดก็ทะลุแสนล้านบาท
แสนล้าน ค่ะ
ก็เป็นปกติฮะช่วงนี้หุ้น เอ่อบ้านเราโดยเฉพาะหุ้นแนวที่เรียกว่าเป็น cyclical stock นี่ขึ้นกันมามาก
อืมค่ะ
รายย่อยก็ดีต้นทุนดี
ค่ะ
พอขึ้นมาพวกเราก็เลยขายสังเกตได้ว่าขาย
ค่ะ
เยอะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะของรายย่อยนี่ขายเมื่อวานห้าพันล้าน
อืมค่ะใช่ค่ะ
เผลอๆวันนี้ก็คงจะขายอีกรายย่อยนะ
ค่ะ
อ่ะในขณะ ภาพใหญ่ๆที่ขึ้นมาก็ช่วงนี้ก็เป็นการเปลี่ยน เปลี่ยน ตัว หุ้น
เปลี่ยนตัวเล่น
ก็ช่วงที่ผ่านมาในหุ้นพวก
ค่ะ
เทคโนโลยีพวกอะไรกันขึ้นมามาก ก็เลยผลมาทางกลุ่มที่เรียกว่ารอบวัฏจักร อย่างพวกแบงก์พวกพลังงานปิโตรเคมีอะไรพวกนี้นะฮะก็ฟื้นตัว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ่ะมีอะไรพัฒนากันอีกเชิญคุณอีฟเชิญครับ
ค่ะอาจารย์ มองพรุ่งนี้ยังไงบ้างคะสำหรับแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยวันพรุ่งนี้วันศุกร์ด้วยค่ะ
ก็ วันนี้ก็เป็นการพักฐาน พรุ่งนี้ก็อาจจะ
อืม
อยู่ในช่วงการ พักฐานกัน ต่อนะฮะ
ค่ะ
โดยที่ว่าออก ตามเคลื่อนไหวนี่ก็ แนวรุกแนวรับก็อยู่กันไม่ไกลอ่ะอยู่กันแค่ประมาณนี้นะฮะ แนวรับของ ใน
ค่ะ
วันพรุ่งนี้ของตลาดนี่ก็อยู่ราวๆประมาณนี้ประมาณพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
พันห้าร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ในกันที่ว่ากรอบแนวต้านก็อยู่แถวประมาณพันห้าร้อยแปดสิบห้า พันห้าร้อยแปดสิบแปด
ค่ะ ค่ะ
คงจะวนกันอยู่แถวประมาณนี้นะครับผมครับ
ค่ะ ก็หุ้นที่น่าสนใจก็ตามประเด็นบวกเฉพาะตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับถูกต้องแล้วครับผมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ครับโอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยนะคะ ว่าพรุ่งนี้ก็อาจจะเห็นแนวโน้มของการพักฐานของตลาดหุ้นไทยต่อนะคะ เพราะว่าก็เป็นช่วงวันศุกร์ด้วยนะคะ ก็เป็น เหมือนกับเป็นไซเคิลของตลาดแล้วกันนะคะ